กล้วยบวชชีนะคะ เตาแก๊ส ใส่น้ำตาล เอ้วัดโกกากมันว่าเนี่ย จะได้อร่อยอร่อย ใส่นมให้เข้มข้นนะคะ แก๊สบ่แห้ง มีสาเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง ยายอ้วนเฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อจ้ะเด้อ เต็มหม้อเลยวันนี้ ต้องไม่ค่อยดี เฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อพี่น้องมาเนี่ย กล้องไม่ค่อยดี กล้วยนะคะ กล้วยนะคะ แก๊สบ่แห้ง มีสาเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง กล้องไม่ค่อยดี ยายอ้วนจะทำกล้วยบวชชีนะคะ เฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อพี่น้องมาเนี่ย เตาแก๊ส ใส่น้ำตาล ยายอ้วนจะทำกล้วยบวชชีนะคะ เฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อพี่น้องมาเนี่ย ใส่น้ำตาล กล้วย2 หวี แล้วจะใส่ข้าวโพดด้วยนะคะ จะได้อร่อยอร่อย กล้วยนะคะ กล้วยนะคะ ยายอ้วนจะทำกล้วยบวชชีนะคะ ใส่กะทิ เตาแก๊ส จะได้อร่อยอร่อย ใส่นมให้เข้มข้นนะคะ ใส่นมคาร์เนชั่นให้มันเข้มข้นนะคะ กล้วย2 หวี แล้วจะใส่ข้าวโพดด้วยนะคะ จะได้อร่อยอร่อย ใส่น้ำตาล ยายอ้วนให้กล้วยบวชชีด้วยจ้ะเด้อ เต็มหม้อเลยวันนี้ เฮ็ดกล้วยบวชชีเด้อพี่น้องมาเนี่ย